อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับ นี่นี่เชือกที่ผมผูกไว้นี่ครับนี่นี่โอ้โหโอ้โห ขออย่างเดียวอย่าเป็นงูแล้วกันนะครับ เรามาลองดูครับว่ามันจะเป็นปลามาติดเบ็ดเราจริงๆหรือเปล่าครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ อุ้ยหรือว่างูครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆลูกศิษย์ลูกหา ทุกท่านทุกคนนะครับ กลับมาพบกันในตอนเย็นๆนะครับวันนี้ก็น่าจะมีเวลาตกอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับในการตกปลาวันนี้ครับ ก็โหกว่าจะเข้าหมายมาได้ก็ลำบากมากเลยครับ เหมือนกับว่ามาเดินเล่นเลยครับทั้งๆที่เวลาก็มีอยู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปตกปลาวันนี้เดี๋ยวผมพาดูสภาพบรรยากาศรอบๆหมายแล้วก็ ลักษณะการตกของเราก่อนนะครับ สภาพบรรยากาศรอบๆหมายของเราในวันนี้ครับตรงจุดนี้ครับที่ผมจะลงเบ็ดเนี่ยก็คือไม่ใช่น้ำปาดนะครับเป็นน้ำห้วยที่ไหลไปรวมกับน้ำปาดตรงนู้นนะครับ แต่ส่วนน้ำปาดเนี่ยก็คือฝั่งนี้ครับที่อยู่ด้านหลังของผมครับ ก็น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวมากนะครับผมไม่สามารถลงเบ็ดในจุดนี้ได้นะครับ เนี่ยครับน้ำไหลมาจากด้านบนนู้นนะครับ โหน้ำนี่อย่างเชี่ยวครับแล้วก็ผมเดินลงมา จากตรงนู้นครับ ส่วนตรงนี้ครับจุดนี้ผมจะลงเบ็ดนะครับเผื่อว่ามีปลาเนี่ยมันว่ายสวนขึ้นมาตรงลำห้วยตรงนี้ครับ นี่ครับเหยื่อแมลงเม่าครับเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ผมจะเกี่ยวประมาณสัก ห้าตัวเนี่ยครับนะนะครับ นี่ครับ เกี่ยวเหมือนกับเกี่ยวอ่อยเกี่ยวล่อไปในตัวเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดในเหยื่อชุดแรกนี้กันเลยครับกับเหยื่อแมลงเม่าครับ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับทั้งสองคันครับนะนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีปลามากินเบ็ดเราหรือเปล่า อู้ปลามากินเบ็ดครับ นะนะครับ เหยื่อยังอยู่ครับ มันเงียบมากเลยครับนะนะครับเดี๋ยวเก็บเบ็ด คันนี้นะครับแล้วเราก็ ไปตีตรงหัวน้ำชนตรงนู้นนะครับ จุดนี้ครับ ที่น้ำห้วยไหลมารวมกับแม่น้ำปาดนะครับ เราจะลงเบ็ดตรงจุดนี้ครับ แน่นมากครับ ไม่ได้ไม่คือก็ ลุ้นกันต่อครับกับจุดใหม่ของเราครับอันนี้เป็นตัวแม่น้ำปาดเลยครับ นี่ครับนะนะครับพอดีว่าผมไปเจอไอ้ เศษของสายไฟนะครับที่มันไหลมากับน้ำครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเบ็ดที่ผมมัดมาแล้วเนี่ยนะครับมาลองมัดไว้กับเชือกสายไฟแล้วก็เกี่ยวแมลงเม่าโยนทิ้งไว้ดูครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ย จะมาดูว่ามันจะมีปลามากินหรือเปล่านะครับ เป็นการลุ้นอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวแล้วเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเอาไปมัดดูนะครับแล้วก็ โยนทิ้งไว้ตอนพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูครับ ลุ้นกันต่อครับนะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะแห้วอีกตามเคยหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้มีปลามากินเบ็ดเราบ้างครับอย่างน้อยสักตัวสองตัวก็ยังดีครับ นี่ครับนานะครับเป็นสภาพบรรยากาศยามเย็นของแม่น้ำปาดนะครับ ตรงหมายที่ผมมาตกปลาอยู่ที่นี่นะครับนี่ครับ จะว่ามันสวยงามก็สวยงามครับจะว่ามันวิววิววังเวงก็น่าวังเวงอยู่ครับเพราะว่าตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนเกาะนะครับ ที่ฝั่งที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นแม่น้ำปาดนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ครับ นี่มันเป็นน้ำห้วยนะครับเนี่ยครับ เป็นน้ำห้วยทะลุสูงขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยครับ ก็ผมเหมือนโดนน้ำล้อมรอบอยู่นะครับ ไม่รู้วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าครับ หรือว่าจะมาขุดแห้วตามเคยนะครับ ผมยังมีอีกหนึ่งความหวังนะครับนี่ พอดีว่ามีน้าๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะครับในช่องบอกว่าให้ผมลองเอาแมลงเม่าเนี่ยลองเกี่ยวเบ็ดแล้วก็ หย่อนไว้ดูนะครับเนี่ยครับ ผมก็เลยลองทำดูครับนี่ วินานะครับเมื่อกี้ผมกะจะไปเอากระเป๋าแล้วก็มาเก็บของไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมเดินผ่านไปจุดที่ผมเอาเบ็ดไปผูกไว้ครับ ที่พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูนะครับปรากฏว่าเห็นสายมันวิ่งครับสายไฟที่เราเอาจุ่มน้ำไว้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันมีปลามาติดอยู่นั่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรครับ นี่ครับนะนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยครับ นี่นี่เชือกที่ผมผูกไว้นี่ครับนี่นี่โอ้โหโอ้โห อุ้ย ขออย่างเดียวอย่าเป็นงูแล้วกันนะครับ เรามาลองดูครับว่ามันจะเป็นปลามาติดเบ็ดเราจริงๆหรือเปล่าครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ อุ้ยหรือว่างูครับ อะไรอะไร อะไร โอ้โห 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 โอ้ยนะครับ โอ้โห โอ้โห อือโอ้โหปลาดุกครับ นะโอ้ยโอ้ย อืมอย่าหลุดนะครับโอ้นี่ครับนะครับอืมปลาดุกใสสวยเลยครับ โอ้โหดิ้นอย่างกับงูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับ โอ้โหนี่ครับนานาครับฟุกมากเลยครับ เบ็ดที่เราตีไว้ไม่ได้ปลาสักตัวครับแต่ ไอ้ที่เบ็ดที่เรามาผูกไปเล่นๆเนี่ยครับเอาสายไฟเก่าๆมาผูกไว้เนี่ยกลับได้ปลาดุกใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดเบ็ดเขาแล้วก็เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ โอ้ได้หนึ่งแต้มแล้วครับวันนี้ไม่แห้วแล้วครับ ปลดเบ็ดก่อนนะครับนี่ครับ ก็มีน้าๆที่รับชมคลิปของช่องตกดิน Fishing to Eat นะครับ ได้แนะนำไว้นะครับว่า แมลงเม่าเนี่ยไอ้พวก ปลากดปลาดุกพวกนี้ครับ ถ้าเราเอา เกี่ยวเบ็ดแล้วก็เป็นเบ็ดปักมาปักไว้ทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีปลามากินนะครับปรากฏว่าผมลองทำตามดูนี่ได้จริงๆด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับนะครับผมก็เอาปลาดุกที่ได้ครับนี่แช่น้ำไว้ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกิ่งไม้เล็กๆไว้ครับหวังว่ามันคงไม่ดิ้นจนทำให้กิ่งไม้นี่หลุดไปนะครับ เสียวๆอยู่เหมือนกันครับ ลึกๆไว้สักหน่อย อ่ะตรงนี้แล้วกันครับ นะนะครับวันนี้ก็ค่ำมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วกลับบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามายามดูเบ็ด ไอ้ที่เราใส่เป็นเหยื่อแมลงเม่าไว้นะครับ ว่ามันจะมีตัวมากินเบ็ดเราหรือเปล่าครับจะมีพวก ปลาอะไรมากินเบ็ดบ้างหรือว่าเราจะไม่ได้เพิ่มนะครับสำหรับ วันนี้ในช่วงเย็นก็เราก็ได้ปลาดุกที่มากินเบ็ดเมื่อกี้ครับหนึ่งตัวครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในพรุ่งนี้เช้าครับสวัสดีครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านนะครับกลับมาพบกันในบรรยากาศยามเช้าตรู่แบบนี้นะครับ เราก็จะมายามเบ็ดที่เราได้ใส่ไว้เมื่อวานกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ เราลงเบ็ดไว้ตรงนู้นนะครับ ที่ใส่เบ็ดไว้ครับที่เรากำลังจะไปยามกันครับ โอเคครับไปกันเลยครับ นี่ครับ ตรงจุดที่เราได้ปลาดุกไปตอนเย็นเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เช็คกันดูว่ามีปลามาติดเบ็ดเราไหม ไม่น่าจะมีครับเบาหวิว โอ้นี่ครับ เหยื่อหมดนะครับแสดงว่ามีปลามากินอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นมาสูงจนท่วมไม่เห็นเบ็ดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมผูกไว้แถวนี้ ครับสำหรับการมายามเบ็ดในเช้านี้ครับเราก็ไม่ได้ปลาเพิ่มนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ ก็สรุปแล้วในคลิปนี้ก็ได้ปลาดุกเมื่อวานหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องตกดิน Fishing to Eat มาโดยตลอดครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ได้ตัวเดียวนะครับ